ปิดเพลงครับผม จะไม่เสื้อ ฮ่าฮ่า เรื่องนี้บ่งามอื้อ
บุ้ยเปลี่ยนตัวใหม่
เทแล้วหันดอ สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิร์ดสุขุทุกคน
นะสุกเบิ่งกัน
วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสุกคือเก่าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
นี่ว่าสุกยังมาเฮือนบ่ปีเนาะ เพื่อเอาเสือมาให้เพิ่นพี่น้องบ่าวสุกยังบ่ทันให้ไผเด้อ เพื่ออยู่ของบ่ปีของปีใหม่แล้วก็น้องอันแล้วก็ของภูเขาเนาะ เดี๋ยว
มานะสุก
เนี่ย
เฮ็ดให้กูอยากเบิ่งแต่กูบ่ให้กู
บ่ปีอยากไก่เนาะที่แรกว่าบ่าวสุกว่าสิไปขายกับบ่ปีอยู่ทุ่งนาเอามันจับไป เอาแต่ของเจ้าเด้อจะเลือกออกมา
โอ้ยสุกเอ้ย
เบิ่งแต่รูปเจ้าแม่นบ่ฮะ
เบอร์ M เบอร์อัมอยู่ว่าไหน
ไผสิจาก
ตายกูยืนตอนไหนเด้อันนี้ป้าที่โทษสมงามแท้
<laughs>
ป้า สะงามเอ้ย สุกมีหูงามกว่านี้อยู่บ่ใส่
เอิ้นมาอันมาเอิ้นมาอันกับภูเขาเนี่ยภูเขาไปใส่
อู้สุก
อิหยัง
เสืองามอะดิ แต่ว่าคนนี่มันบ่งามแน่นี่มันบ่งาม
ใส่ติล่ะ แม่นบ่ <laughs> ใส่เบิ่งมึงโผล่ออกมาเบิ่ง เดี๋ยวได้เบิ่งหน้าตัวนี้กับหน้าจริงพุ่นเนาะ ก็งามอยู่ งามคือผีกองกอยอยู่
ข่อยหาข่อยเสียดายแต่ข่อยมันบ่งามซื่อๆดอกว่ามันก็งามแม่งเก่า
อันนี้ อุ้ย ใส่ติล่ะใส่ติล่ะ
โอ้ยสุกเลย
ใส่มาอันบักภูเขาไปใส่
อัน มาเอาเสืออัน
อันมาเอาเสือ
อ้ายเสืองามกว่าเสือบักสุกอีกว่า
สบายดีตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีตอนแรกว่าพี่กำลังสิล้างถ้วยเนาะ
พอดีบ่
เออพอดีอยู่ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง พอดี เดิงๆเออ
พอดี
พอดีงามงาม
ใจเด้อ ให้เด้อสุก
ขอบใจพี่ชาย
ขอบใจพี่ชายฟังไทยบ่
พี่ชายอยู่จังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะอำเภอจตุรพักษ์เพิ่นว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ในคลิปนะโอ้เล็บลำจักดอก <laughs> อำเภออิหยังวะร้านอยู่ทางเข้าบ้านผือฮีโอ้ ตรงเนี้ย ชื่อร้านหะนะ ชื่อทางเขา ชื่อบ้านผือฮี ตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์ จตุรพักษ์ อหย่างเนาะอ่านเบิด
ชูมึงคือดอก
จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ยบอกสุกเปิดส่งหูเพอร์เฟก
ข้อยบ่ได้ส่งละเอาเอง
ว่าโอ้ย
จะไปถ่ายอยู่ไส รูปจ้ะ perfect
ก็อีปีมาไทย FC เบิ่งซื่อๆก็โอ้ยจังเลย
<laughs>
เสียดายหูมันบ่งามนี่นะ
ใช่ล่ะ ใช่ได้บักภูเขาหาบักภูเขาอีปีเอ้ยอีปีมันเนาะปีใหม่เมื่อยเพิ่นไปเฮ็ดเวียก หลับแล้ว
สุก
ເອີ້ນບັກອັນຫົວງອນມາ
ใจได้เด้องามแบบนี้เพื่อเราจะหุบจากของมันบ่งามนี่
ເອີ້ນ ບັກອັນຫົວ ງອນມາ ເສື້ອຫັ້ນງາມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຮູບຊາໂດຫັ້ນກໍງາມຢູ່ ຄືຜີກອງກອຍນີ້ ເນາະ
บ่สู้เพื่อได้
ຄືຜີກອງກອຍເລີຍບໍ່
อะ
ແມ່ງຕັບເຕົ່າກໍປານນັ້ນ
กูงามสิตายแต่ว่ากูคิดได้
ฮ่าฮ่าล้างได้ไหมถ้วยมึงฮะ รับเสื้อแล้วก็ล้างถ้วยสิ
เร็วอันมานี่ก่อน
หิวข้าวเด้ มาเอานะให้มันครบเบิดทุกคน
ให้เบิ่งนี่
นี่เด้มันก็เอาออกมาให้เบิ่งติล่ะ
โอ้บักเอ็ม
ตัวนั้นของอีปี
โอ้อีปีก็ดูดีอีดีเว้ยโอ้อีปีอีห่ามันเอ้ยมันส่งหูกูไปเห็นนะมันส่งด้วยเอียงอีปี
แม่นบ่ อันนี้นะ <laughs> บ๊อบบี้ด่าปีใหม่พี่น้อง
โอ้ยเนาะห่ามันนี่ใจบักอันฮะอันกระดอกบ่จักนะฮะบักอันกระดอกโอ้ภูเขา
<laughs> เออภูเขา
ว้าวภูเขากระดอกบัดกูนะกี่ได้ก็หมู่กูเห็นแต่ในคลิปตัวโอ้โอ้บ่อยมันบ่งะว้าวภูเขากระดอกตัวนี้เฮ้ย
<laughs> ภูเขาได้สองตัวพู้นเนาะ
ภูเขามันคือดีแต่ได้สองตัว
ไว้สิรู้
โอ้เด็กน้อย
คนผลิตเขาพู้
โอ้
เขาบ่ได้เป็นคนผลิต
เขาให้เด็กเด้สะไผซะนี่
อัน <laughs> อันรูปแต่ปี2000เท่าใดล่ะ
ไปเอาในใจได้มาให้
<laughs>
เอาสุก
จักแหล้วแล้วคนในเฟซบ่จัก
มันเหมาะสมนะ อันนี้ดอกขนาด
ก็มอบให้บ๊อบบี้แล้วเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้
เอาให้ภูเขาภูเขาไปไส
อ ภูเขาก็ไปเด็ดบ่ใช่ภูเขาอีปีไอ้ซุกไอ้ดอนบักน้อยๆแล้วก็ได้คน
ยังเอื้อจ้อยน้องนิวแล้วก็
แม่เมื่อใช้เอ๋ยจอยบ่มีบ่
อีน้อยบ่แล้วแบบบ่มีรูปหั้นนะแล้วหารูป
ขอฝากลูกไปใหม่ได้บ่
<laughs>
ตัวนี้บ่กล้านุ่งเนาะอายตัวเอง
โอ้ยก็นุ่งน่ะจังเฮ็ดก็งามอยู่ นุ่งเล่นในบ้านจั่งซั้นจั่งซี้
แล้วสติกเกอร์ถ่ายรูปจังได๋ก็ต้องเอาสติกเกอร์ได้บังนะ
<laughs> บ่เอาโดดบ่ เราก็ว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนามันสิยากหยัง
เนาะโอ้ยให้เบิดนี่ก็ดีเลย
มันก็ตัวจริงเรางามก็พอแหละว่าเนาะตัวจริงเรางาม
บุย
ล้างถ้วย
กินว่าแบบสิ
กินเอามันมา
ว่าก็เอ็นมึงหยอกกูจูบุย
ซื้อไหม เอาบิโอ้ใส่สินมื้อนี้ป๊าดติโต
แม่
เอาบิใส่สินป๊าดติโต
ใส่ให้ดูจำเนาะ
<laughs> ผ้ามึงได้บ่
ข่าวนี้เลย
เป็นผู้ชายก็ไปใส่สินหือเป็นผู้ชายยังใส่สินเนาะพี่น้องเนาะผ้ามึงได้บ่
เอาผ้าดอกมันสิผ้ามึงอะสู้
สิพากูอิหยัง
หูมีแต่หูแล้วโอ้ยเสียดายดิ เสียใจตัวเดียวนี่แหละหูขี้ด่า
โอเคได้ เดี๋ยวแล้วว่าเราสิเฮ็ดเสื้อทีมให้
ฝากไว้ไหมเด้อหูมา ได้สิส่งให้มาได้
<laughs> จะสิไปให้เราเฮ็ดให้อยู่ว่าเราเฮ็ดให้ส่ำนี้ก็บุญจะได้ซะโด
บอกขอบใจได้เด้อเขาก็บอกหยอกสุกเลยเฮ้ย
จะคนไปไสเบิดเนาะ เพื่อนซาโดเนาะ
คนเขาก็นี่บ่ได้หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แต่คือเจ้าดอก เขาไปเบิ่งในเด้อคลิปเขาเว้าพื้น
อิหยัง
เขาเว้าพื้นจ้ะ
เอาพื้นบ่คลิปใด
คลิปบ่ได้นี่แหละ
คลิปใด
คลิปไปตัดไม้
อยู่ตัดใหม่จะได้
หาเบิ่ง
แต่ว่าพื้นคอย
เว้าพื้นนี่แหละ
เอาพื้นจังได๋เหรอ
เนาะเสือใหม่
เสือไม้เนี่ยไอ้จ้อยคอยจะลายหู
งาม
งามบ่เอ่ยจ้ะ
คอยมันบ่งะ
ใช่ค่ะงามแต่ว่าเนาะ
สวัสดีคุณจ้อย
มันงะ
สวัสดีพี่น้อง
มันงะ
ซาโดของเอ่ยจ้อยบ่ทันมีเด้อบัดนั้นจังอันนี้แล้วว่าแล้วหารูปบ่มี
โอ้แบบมันเข้าเป็นน้ำบอลเขาเห็ดมันเนาะหนามเหนียวเนาะ
บ่หน้ามันบ่ได้หย่อแต่ว่าโซฟี่ถ่ายรูปกล้องเพิ่นบ่งาม
ใช่เห็นใช่บ่
เพิ่นถ่ายรูปหลังหั้นเด้
โอ้
แล้วมันมืดหาเพิ่นถ่ายรูปบ่งามเลย
เมื่อแต่กันนายกคือจังหยอเขาจังสิ
นะ
คือจังหยอจังสิซื้อ
ตัวจริงกูงะกว่านี้ สั่งดิ
ใครถ่ายอีปี
อีปี้มันบ่บอกก่อน
นี่นะเนาะ
บ้านก็ว่าไทย FC เบิ่งเขาก็บ่ฮู้ว่า FC เสียหายหยังถ้าFC เสียหายก็
ก็สิหารูปแบบแพนเค้กยะๆเนาะ
ไปหาเสาะหานะ โอ้ยบ่ปานนั้น ปีก็ได้เด้อ
ป๊อปปี้สายดุยป้าที่ทางหลังป๊อปปี้
บ่ปิดใส่ด้วยบ่
เออป๊อปปี้สายลุย
ป้า
จะได้สายยะน้ำข่อยซะโด
สมคักเลย บุ้ย
ป๊อปปี้สายลุย ซื้อป๊อปปี้ได้ป๊อปปี้
เอิ้นอันติมาเอาผ้าได้เอาผ้าไทย
โอ้บ่ยากดอก ให้เขาทีหลังก็ได้
เนาะ
พวกนะป้าไว้เขาทีหลังเนาะออกคลิปแต่บ๊อบบี้ก็ข่อยกับพ่อเนาะ
พอได้สำหรับคลิปนี้ก็
พวกนะเขาบ่ดังเนาะเฮาดังสองคนเฮาเนาะ
ไป ฮะขอกำลังได้บางอย่างติดเลย
เฮาดังสองคนเฮาเนาะดังติดแล้วบ่โอ้ดังไฟเนาะ บ๊อบบี้ดังไฟพี่น้องจนติดแล้ว หากะหนึ่งข่าวโอค่ำเด้
โอ้ย
คือหนึ่งข่าวค่ำแท้
สอบไปใส่บ่ได้มีเสื้อมีเสื้อเลย
แนวนี้ เอาผัวบ่ได้เนาะหนึ่งข่าวค่ำเนาะ จังได๋ว่าผัวมาแต่การเมื่อยๆนี่ ข้าวบ่ทันสุกก็เตะลงเฮือนแน่เนาะเอ้ยจ้อยเนาะ
โอ้ โอ้ยเอาเป็นพนักงานก่อนดิ
เออก็สิแม่นนั่นแหละเฮ้ย
พนักงานชาวนา
บ่
พนักงานไทยหน้า
ห้วยตั้งเทื่อว่าลงไถไร่ไถนาขึ้นมาเมื่อยๆข้าวบ่ทันสุกเนาะ กินข้าวเย็นจ้ำปลาแดกมันก็บ่แซ่บเด้อ ครับบ่ปี
ก็ใส่เพิ่นกินเกลือหั่นติ
<laughs> แต่ก็สิบ่หาแนวโตๆแซ่บๆให้เพิ่นกินน่ะบ่
ไปหาแหละ ให้สิใจดำ
อุ้ย <laughs> ปีใหม่อันนี้เด้อพี่น้องปีใหม่เราเมื่อยเรา
เมื่อย
มาแต่ตัดไม้เนาะ
ปีเมื่อยนอนอะไร
แล้วเราก็ รับไอ้แหละอยู่
จังไรเลยใหม่เป็นตุ่มเป็นต่อไปนอนอยู่โดดบอกว่าบอลแมวจังเนี่ย
ไป
อีปีบ่
เออ
มันคือบ่ถ่ายคลิปมันลง YouTube เนี่ย
กระท่ายแต่ว่า
ถ่ายบ่
ข่อยหัวว่าจ้ะบ่ท่ายข่อยสิได้ท่ายข่อยตอนข่อยหัว ลุงบานกับพาไปตั้งแต่หมองอันนั้นแม่
โอ้โห
ข่อยบ่ไหวเด้อ ข่อยมาเอื้อนจุดว่า ข่อยมาหมดเอาไว้ดงนี่เลยจ้ะว่าลุงบานมือจะไปอีก
มื้ออื่นไปบ่ฮะ
ไป ไปโหกอยู่ก่อน
มื้ออื่นไปอีกบ่มื้ออื่น
เออ อีหยังจังวะ
เพราะอะไรวะใหม่ฮะ
ท่านพ่อ
ไม่ ท่านพ่อเขาอยู่อีหยังเข้าพักผ่อนบ่ อุ้ยว่าหนาหมอซุกบ่ได้พาไปแต่โคโค่
อันนี้เพื่อนเจ้าบ่มีไผเนาะเจ้าก็ได้ไปแล้วเนาะข้อยยังว่าพ่อข้อยไปแล้วเออ
ว่าว่า ทางอื่นนะเขาก็ไปได้นะแล้วก็บูโบ้ไปโรงพยาบาลนี่แต่ก็
โอ้ยก็แบบเราไปหาห้อยดำหมุนตัวโหกแล้ว
เฮ็ดหยังหั่นเอ่ยจ้ะโอ้
ห้อยห้ามเกือบสิเกือบเป็น
ก็เป็นเนาะ
ถ้ามาแต่ว่าเพื่อนเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยก็ฝากขอบใจเพิ่นแหน่เด้อฝากขอบคุณ
ขอบใจได้เด้อ
พี่ชายอยู่ทางไทยแลนด์เด้อพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เดี๋ยวเอาไปให้อันอยู่บ่
อันนี้อันติวัน
อันบ่อยู่ อันว่าอันกันเนาะพี่น้องเนาะ อันหัวงอนไม่ขอนตอกซิว
ตาดีวิว
แม่นบ่อันหัวงอน
แต่อันมันสิหัวมันจะหูมาเลย
เดี๋ยว
ตั้งแต่ปีใด
ดูมันงามบ่
โอ้
บ่โด
ยคือกันก็คอย
บ๊อบ
ว่า
เล่าคำคมน้องอันหน่อยติตอนยังน้อยฮะ
อันหัวโปคนที่ดี
บ่
อันหัวงอนไม่ค่อยตกซิวตาดีๆเหมือนอันหัวงอนนี่ค่ะ
อันหัวงอน ต่ออีก
เพชรยัง
หำก็ใหญ่ๆๆเบื้องเดียว
ไม่บอกว่ากี่ตนนะ
<laughs> เว้าพื้นอันเนาะบัดนี้เนาะ
ลูกบานได้มาเออเนาะ
ตอน ยังน้อย
มันฟังอยู่มันฟังอยู่
มาเต้หมอนี่มาเอานี่เต้ เร็วมาเอาเสือตัวนี้
บอกพื้นมาไว้เนาะไฟก็ได้
อันหัวงอนไม่คอนตอกสิว ตาดิวดิวแม่นมาอันหัวงอน
ซื้อในเด้อไอโฟน
อีอันนี้ก็อยากได้แต่
11
iPhone พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่จะเอาเงินอยู่ไสมาอันนี้ไปขายไตไป ขายไตขายตับมารับเสื้อมึง
ว้าย
รับรองว่าคนหล่อมากสบายดีน้องอัน
อันกูบอกมึงซื้อเหอะเลย
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวซีได้ว่าของอัน
ใส่ สี
เดี๋ยวแก๊บขึ้นมา
ที่แบบกูบ่จ้ะ
มันหนา
<laughs> เห็นบ่ แม่นบ่ฮะเออ มึงจื่อว่าหูบใด
แต่
<laughs>
ที่แล้วอันเด้อ
อะไรคือว่า ได้ไม่ใช่ว่าผม
นั่นแหละ
ผมในเฟซกูไอ้ตัวกูถ่ายตะกี้ไอ้เดี๋ยวแต่มึงเกี่ยมัดเขาซอยกูตะกี้กู
แม่
ใส่เบิ่งหาใส่เบิ่งหา เอาไปใส่เขาไปใส่อยู่ไหนไป
โอ้โห
ใส่หันแล้วเบิ่ง มันพอดีอยู่วะ
อ่า
คือสิตัวใหญ่เติบเนาะ คือด่างไว้ฉบับมันหลอนอยู่บ่
ล้างถ้วยก็เป็นนึ่งข้าวก็เป็นสิได้เป็นอยู่ว่าลูกไผแม่
หนาคือแม่งตับเต่านี่ไผสิเอามึงบ๊อบบี้
อู้ จุกเอ้ยแต่ว่ากูนะคือเป็นตะเต่าบ่เห็นตัวจริงกูอยากจะเบ้า
เออคักได้อัน
มันสิเอาหู ปัจจุบันกับเอาหูนี้
อันนี้อันกูเสียใจตัวเดียวกู
หูมึงในสัตว์ตัวไหน
เดี๋ยว บ่าวไทยบ้านนะ
กูให้กูส่งนี่
บ่าวไทยบ้าน
ฉันกูได้หุบงากูอุ้ย
เออไร
เลยใส่ดอกว่าดอก
ก็งามแต่ว่าหูก็เดียวบูดหล่อเป็นหล่อเห็นบ่
แน่มาเห็นหน้าตาสิ
เป็นตาหัก
หูแบบภูเขาหูยังงามเบิดเลยหูมึงกับหูกูอันเอ้ยบ่งาม
เป็นตาหักเป็นตาหักครับว่ะ อะไรจะพวกเจ้าบ่ถ่ายให้เราตอนนั้นเนาะ
แล้วบ่ได้บอกอีปีกว่า FC ซื่อๆ แล้วอยากเห็น
นี่ปีเป็นตัวฮะเนาะ
งามงาม
เฮ็ดเสร็จฮะเนาะ
เสร็จ
เอาพี่น้องเอ้ยก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะคลิปก็มันสิยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวก็สิปะไว้ให้ปีใหม่แล้วก็ภูเขาเนาะปีใหม่นอนส่วนภูเขาไปเล่นเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังของปีใหม่แล้วก็ของภูเขาสองโตเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวสุขเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เอาเสือมาให้อีโดเนาะอีโดอีซบโด ปิดคลิปนะโด
สุก ฮะ
ปิดคลิปนะกล้องดากใส่อยู่
บ่นะสุกเอ้ยถ้าหลังถอยหลังบวง
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเบิดเท่านี้แหละพี่น้อง
บ๊ายบายเอากดมาบ๊ายบาย อีนี่
เออเนาะลืมบ๊ายบาย
<laughs> มื้อพี่เอ้ย ตอนนี้เราก็มาหาปีใหม่เนาะจะเพิ่นตื่นนอนเพิ่นไปไดเนาะ
ตื่นนอนบางอย่าง
ได้ข่าวว่าเพิ่น ไป ขุดจุจีมาเนาะ
ตัดไหม สวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
เอาเสื้อของเจ้ารับไป
โอ้เสือจากพี่ฟังไทยบ่
อ้ายฟังไทยเออ
โอ้
จะได้แชทหาเจ้าหั่นแหละ งามเลย
งามบ่ ป้าสีชมพูถึงใจปีใหม่เลย
อีโดมันด่ามึงอยู่มันว่ามึงเอาโหบบ่งามให้มัน
ซุปตอนแรกอีถามปีใหม่บ่ฮู้ปีใหม่คิดว่าเออเราสิเบิ่งว่าโตส่ำใดหั้นนะความใหญ่ความน้อย คิดว่า
ส่งไปแล้วเฮ็ดไว้เนาะส่งเอาโหไปแล้วก็เฮ็ดปึ๊บบาดเดียวคืนเดียวเลยแล้วเฮ็ด
เออส่งไว้ คิดว่าอ้ายเพิ่นสิเบิ่งแบบว่าโตใหญ่ส่ำใดสิเฮ็ดเสื้อมาใหญ่ส่ำใดหั้นนะก็เลยถ่ายรูปไปบ่อยากอันนี้ปานใด
เออแล้วก็กาโตเบอร์มันถูกได้
ลองใส่มึง
ข้อยใส่เบอร์ L แล้วก็
จะใส่เบอร์ L บ่
M เบอร์
เสื้อข่อยเบอร์หยังวะ
เบอร์ M
เบอร์ M อ้ายเพิ่นก็ถามว่าใส่เบอร์ M ได้บ่ใส่ได้พอดี
เอองามเลยพี่
งามบ่
เออใส่ไปอันนี้
ใส่ไปใช้
ใส่ไป บินใส่ก็ได้ไปเวียกไปหยัง
ไปดินเนาะเวลาไปหันไปนี่เนาะสิได้แต่เสื้อใส่เสื้อทั้งลำทั้งหลังมันเห็นก็สร้างเนาะ
เสื้อปีใหม่ทางหลังเขียนว่าจั่งใด
มีบ่ทางหลังปีใหม่บ่
น้องปีใหม่บุ้ยจักใส่ชื่อว่าน้องอิหยัง ຄືວ່າໃສ່ວ່າເອື້ອຍປີໃໝ່ເນາະ ປ້າປີໃໝ່ກໍໄດ້
ບຸຍ
ຄືກໍ ເພິ່นงามนะฮะ
งามนี่เป็นอันนี้เนาะถูกข่อยกับน้องนิวส่งมาให้อ้ายเพิ่นใหม่
บ่ ตัวนี้มันปั่นได้ติดอันนั้นดีได้แล้วฮะ
รีดได้บ่
อืม
โอ้เสื้อแบบนี้บ่
อืม มันติดกันเลยเด้มันอันนี้เป็นแบบอันนี้เลย
ไปตอนเนาะว่าปีของเพิ่นหูเพิ่นบ่งามปานใดตอนข่อยส่งไปหา ว่าข่อยบ่จักข่อยคิดว่าอ้ายเพิ่นสิเบิ่งว่าโตใหญ่ส่ำใดสิเฮ็ดมาแบบนี้นะ
ก็ให้ครบแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายเด้อ
ดูหน้าปีใหม่คือสิเมื่อยแห้งเนาะเพิ่นมาแต่เวียกเพิ่น
ขอบคุณขอบใจอ้ายเด้ออ้ายจากทางของไทยที่เพิ่นส่งเสื้องามๆมาให้บ๊อบบี้ปีใหม่บ่สุขหลายๆคนแหน่พ่อแม่พี่น้อง
อืม บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ
บ๊ายบาย